ขอบคุณมากครับ
โอเคไหมคะ
ขอโทษนะครับ อันไหนของเราอ่ะ อันนี้ใช่ไหม หายยัง
โอเคนะคะพร้อมนะคะ
ก่อนอื่นขอแสดงความเสียใจ
ค่ะ
ตอนนี้ เตรียมพิธีการไปถึงไหน
ก็ อืม ก็วันเนี้ยรดน้ำศพวันแรกค่ะ มันปุบปับ แต่ว่า พี่ก็ อยากทำให้ดีที่สุด อยากให้คนแบบ มาร่วมส่งพี่เมฆเป็นครั้งสุดท้ายอะ
พี่เอ๋เล่าเหตุการณ์เมื่อคืนให้ฟังนิดนึง ว่า
พี่เมฆเขาเข้าโรงพยาบาลล่าสุดวันที่ 18อะค่ะ คือแต่ก่อนหน้านั้นน่ะ คือวันที่ 15เนี่ย แกก็แบบ เหมือนแบบ น้องเขาเล่าให้ฟังว่าพี่เมฆหยุดหายใจไปแป๊บหนึ่งช่วงที่พี่ออกไปรับเด็ก แล้วพี่ก็รีบกลับบ้าน พอกลับไปถึงเนี่ย น้องเขาก็แบบ กระตุ้นให้ฟื้นก่อน ตอนแรกพี่ก็ยังแบบ คิดว่าเขาอาจจะแค่แบบค้างไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอหลังจากวันนั้นปุ๊บอะ เขาก็แปลกไปอะไรเงี้ย คือเขาก็จะเรียกหอมตลอดเวลา แล้วก็บอกรัก บอกรัก บอกว่า เขารักนะ รักนะ อะไรเงี้ย แล้วก็ เรียกหอมตลอดเวลา แล้วเขาก็ ทำอย่างเงี้ยอยู่ 2-3 วัน แล้วเขาก็บอกว่าเขาเหนื่อยมากเลย พี่ก็เลยคิดว่าเขาเหนื่อยจากแผล นึกว่าเขาเหนื่อยจาก เข้าโรงพยาบาลล่าสุดเนาะ ที่ไปให้น้ำเกลือ นึกว่าเขาเพลีย พี่ก็บอกให้เขานอน เหนื่อยก็พัก เหนื่อยก็นอน แล้ววันที่ 18 จู่ๆเขาก็มีอาการเกร็ง แล้วพี่ก็เรียกฉุกเฉิน หลังจากวันนั้นพี่ก็กับเขาก็ไม่ได้คุยกันอีกเลย เขาก็ไม่มีสติอีกเลย
ซึ่งตอนที่พี่เมฆพูดว่าเหนื่อยพูดบอกรักอะไรตอนนั้นพี่เอ๋ในใจ
ก็ สังหรณ์เหมือนกันค่ะ ว่าแบบมันผิดปกติ เพราะว่าปกติพี่เมฆไม่เคยบ่นเหนื่อย พี่เมฆจะพูดกับพี่เสมอว่าให้สู้ไปด้วยกันนะ สู้อีกนิดเดียวก็จะหลุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตอนนั้นสภาพจิตใจเรายังไงพอเขาพูดประโยคเหล่านั้นมา
เราก็ใจไม่ดีแล้วค่ะ แต่ก็เราก็ไม่คิดว่าเขาจะไป คือแค่ใจไม่ดี คิดว่าเขาคงแบบ อาจจะหนักอะไรอย่างเงี้ย รอบนี้อาจจะหนักอะไรอย่างเงี้ย
ที่ผ่านมาอาการพี่เมฆอาจจะทรงๆทรุดๆมาตลอดอะค่ะ
ค่ะ
แต่ครั้งนี้คือมันผิดปกติไปจากทุกๆครั้งใช่ไหมคะ
จริงๆเขาก็ พี่เมฆอ่ะก่อนหน้านี้เขาดีขึ้นช่วงหนึ่งแล้วเขาก็ เหมือนมีแผลเยอะเขาก็เลยไปให้เลือดกับให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลสายไหมเนอะตอนคืนแรกที่เขาไปอ่ะเขาบอกว่าเขาฝันว่ามีคนบอกให้เขาอ่ะลูดออกให้หมดเอาออกให้หมด
แผล
ใช่แล้วเขาก็เลยไปลูดผิวหนังตัวเองออกหมดเลยขาแขนแบบเป็นแผลเต็มไปหมดเลยแล้วก็ พี่อ่ะตื่นขึ้นมาพี่นึกว่าเขาแบบ เป็นอะไรเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้นอนอยู่แล้วพี่ก็เฝ้าเขาพอเดินไปดูปุ๊บมันเลือดท่วมเตียงเลยพี่ก็เรียกพยาบาลเข้ามาดูปรากฏว่าถุงที่ให้เลือดเนี่ยก็ถูกดึงออกหมด แล้วเขาก็บอกเขาก็พอมีสติเขาบอกเขาขอโทษแล้วเขาก็ยังหัวเราะเลยเขาบอกเขาฝัน
อืม
ว่ามีคนบอกให้เขาลูดออกให้หมด เขาก็เลยลูดออกให้หมดหลังจากวันนั้นมาเขาก็เป็นแผลทั้งตัวเลยค่ะ
ก็คืออาจจะเป็นที่มาในการติดเชื้อ
ใช่
ซึ่งคุณหมอบอกไหมคะว่าภาวะการแบบนี้มันเกิดอะไร ช่วงเมื่อคืนนี้อะ
เมื่อคืนนี้มันเกิดจากตอนแรกเขาประเมินว่ามันมีการติดเชื้อในกระแสเลือดเพราะว่าอุณหภูมิในร่างกายเขา36องศาตลอด แล้วก็ ความดันเขาตกหัวใจเขาเต้นช้าลง แล้วก็น้ำเริ่มท่วมปอดแต่ว่าด้วยความที่ความดันเขาตกเนี่ยมันไม่สามารถ รีดน้ำออกจากปอดได้ มันเป็นภาวะที่อันตรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยปล่อย พี่ก็อยู่กับเขาทั้งวันเมื่อวาน
แต่มีแค่ช่วงจังหวะอ๋อ
อยู่จนเขาไป อยู่จนเขาไปค่ะ
ตอน ช่วงที่พี่เมฆไปพี่เอ๋บอกอะไรกับพี่เมฆ
พี่ก็ หมอก็ให้พี่เข้าไปคุยอ่ะพี่ก็ บอกกับเขาว่าให้เขาสู้ แต่ถ้าสู้จนแบบ มัน5 ปีเนาะ มันยาวนานเขาสู้มาตลอดอยู่แล้ว พี่เมฆก็สู้มากเลยแล้วก็ พี่เมฆจะแบบคิดถึงครอบครัวตลอดแล้วพี่เมฆก็บอกว่าเนี่ยสู้เพื่อพี่นะพี่ก็เลยบอกว่า ให้สู้ให้ถึงที่สุดแต่ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ไหว <laughs> ถ้าเหนื่อย พี่ก็พักนะ
เมื่อวานได้พูดประโยค
พูดบอกว่าถ้าไม่ไหวก็ พอแล้ว
แต่เมื่อกี้พี่เอ๋พูดบอกว่าพี่เอ๋ไม่คิดว่า จะเป็นช่วงเวลา
ก็วันเมื่อวานนี้คุณหมอบอกพี่บอกตั้งแต่เช้าค่ะว่าอาการนี้มันเสี่ยงมันอันตรายมากแล้วก็พี่ทำเรื่องส่งตัวไปจุฬาเนาะ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ความดันเขาตกลงเรื่อยๆ มันเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไม่ได้แล้วทางนู้นก็ไม่กล้ารับทางนี้ก็ไม่กล้าส่งอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันเกิดจากอาการของเขามันแย่ลงอะไรเงี้ย พี่ก็เลยเริ่มแบบ แล้วพี่เห็นเขาเหนื่อยด้วยแหละร่างกายเขากระตุกตลอดอะไรเงี้ย
มันมีไหมคะภาวะที่เรารู้สึกว่า ถ้าเขาเหนื่อยมาก มีความคิดนี้อยู่บ่อย
เพิ่งมาเป็นช่วงหลังนะคะเพราะว่าช่วงหลังเขาเจ็บมาก เขาเจ็บแล้วเขาเหนื่อยแล้วเรารู้สึกว่า เรารักเขานะ รักแบบเราทำให้เขาได้ทุกอย่าง พอวันที่มันทรมานมากๆอ่ะเราก็รู้ว่าเขายังห่วงเราอยู่ พี่ก็ต้องเป็นคนบอกเขาว่า พี่ไหว เขาจะถามตลอดว่าแบบพี่ไหวไหม ดูแลในบ้านคือแบบ ทุกอย่างมันคือภาระของพี่มาตลอดเนาะเขาก็ถามพี่เสมออะไรเงี้ย พี่ว่าที่เขาฝืนเพราะเขากลัวพี่ไม่ไหว แต่พอหลังๆพอพี่บอกเขาพอพี่ออกสื่อบ่อยว่าพี่ไหว พี่ทำได้อะไรเงี้ย ไม่ต้องห่วงเขาก็คงหมดห่วง
สิ่งที่อยากบอกพี่เมฆที่สุดในตอนนี้ค่ะถ้าแบบอย่างที่เรารู้มาอย่างที่เราทราบว่าพี่เมฆค่อนข้างรักในครอบครัวเป็นห่วงว่าแบบถ้าเขาแบบพี่เมฆยังไหวอยู่อยากบอกอะไรพี่เมฆบ้างไหม
ก็ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะไม่ต้องห่วงแล้ว ขอให้แบบไปภพภูมิที่ดีพี่เมฆทำดีที่สุดแล้วพี่เมฆอดทนเพื่อครอบครัวมาเยอะมากเป็นสามีที่ดี เป็นพ่อที่ดีของลูกแล้วก็พี่เมฆสร้างเป้าหมายให้ลูกตลอดเวลา ก็จากวันนี้ไป สิ่งที่พี่เมฆแบบต้องการพี่จะสานต่อ พี่ก็จะทำทุกอย่างให้ลูกพี่ดีที่สุดอะค่ะในฐานะแม่คนหนึ่งในฐานะเมียในฐานะแม่ จากวันนี้ไปพี่ก็จะทำทุกอย่าง
ต่อจากนี้พี่เอ๋วางแผนครอบครัวยังไงบ้างคะ
วางแผนก่อนที่เขาจะ มีอาการหนักพี่วางแผนเปิดบริษัทเพิ่ม เราก็คุยธุรกิจเพิ่มไปแล้วเราก็คือเริ่มมีการดีลกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บริษัทใหม่ก็เปิดแล้วด้วย เปิดแล้วแล้วกำลังจะแบบไปเปิดบัญชีจะทำนู่นทำนี่แล้วเขาก็มาทรุด
ทราบว่าเพื่อนๆในวงการเหมือนกำลังที่จะทำคอนเสิร์ต
ค่ะ
อืม ตอน
คืออันเนี้ยที่พี่ต้องบอกกันว่าด้วยความที่พี่เมฆเป็นหัวหน้าครอบครัว เมื่อก่อนเขาเคยหาเงินได้เนอะ
ค่ะ
พอวันที่เขาป่วยแล้วเขาหาไม่ได้เขาเครียดมาก อย่างที่บอกเขาไปหยิบยืมเพื่อนมั่งพี่น้องมั่งอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาคิดว่าเขาต้องรับผิดชอบจนวันหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาพี่ก็ให้เขาเทคชั่นของเขาจนที่สุดแล้วแล้วพี่ก็บอกเขาว่า เดี๋ยวพี่รับต่อเองพี่ก็เริ่มทำจริงๆพี่ก็เป็นแบ็คให้เขามาตลอดแหละแต่พอเขาเริ่ม เหนื่อยเนอะเราก็เข้ามาทำด้านหน้าแทนแล้วเราอะไรที่เขาเคยทำไว้พี่ก็ทำต่อแล้วพี่ก็ทำเพิ่ม เพื่อที่จะมีรายได้มาจุนเจือครอบครัวอยู่แล้วแต่ในส่วนของเขาอะเขาก็มองว่า เขาก็ได้คุยกับพี่หนุ่มเนาะแล้วพี่หนุ่มเขาก็เลยบอกว่า
ค่ะ
ในการเพื่อนช่วยเพื่อนเพราะเขารู้ว่า กับคนฟังอาจจะไม่ได้แบบ ชอบใจแต่พี่เมฆพูดเสมอว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ ไม่ดีเลยณวันนี้ พี่ขอให้แฟนคลับทุกคนที่ฟังอยู่อโหสิกรรมให้พี่เมฆเนาะ พี่เมฆอ่ะ เขาอยากอโหสิกรรมด้วยตัวเองด้วยซ้ำไป ก่อนเขาจะล้มอ่ะเขาก็พูดกับพี่เนาะเขาจะสัมภาษณ์ วันเนี้ยพี่ก็เป็นตัวแทนเขา ขออโหสิกรรมให้กับทุกคนที่ คิดว่าคำพูดของพี่เมฆไปแทงใจ คิดว่าคำพูดของพี่เมฆมันทำให้แบบบั่นทอนแต่จริงๆแล้วอะ เพื่อนพี่เมฆทุกคนที่รู้จักพี่เมฆเนาะถ้าพี่เมฆไม่ดี ในระดับที่เพื่อนรักได้อะก็คงไม่มีใครร่วมมือกันจัดเนาะคอนเสิร์ต พี่เมฆเขาอยากจะขอบคุณศิลปินทุกคนที่ร่วมมาในวันนั้นด้วยนะคะเขาจริงๆอ่ะเขาบอกกับ พี่น้องทุกคนเลยว่าเขาจะไปคอนเสิร์ต แล้วพี่ก็บอกเขาสภาพนี้มันไปไม่ได้แต่เขาก็ยังแบบจะถามหมอว่าเขาจะไหวไหมเขาจะฟื้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เอกคะกับการที่เราสู้เคียงข้างมาตลอดนะคะความรู้สึกตอนนี้กับสิ่งที่ผ่านมาเราอยากฟังความรู้สึกของพี่เอกหน่อย
พี่ทำเต็มที่แล้วอะค่ะแล้วพี่ก็เชื่อว่าสิ่งที่พี่ทำมันทำให้เขาไปได้อย่างสงบ เพราะเราก็สร้างกำลังใจมาตลอดเราก็พยายามสร้างพลังบวกกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากให้แบบหลายๆคนที่ท้ออะมีกำลังใจพี่เมฆพูดเสมอว่าสังคมสมัยเนี้ย มันบั่นทอน แล้ว คน หลายๆคนก็ท้อ เขาก็เลยอยากเป็นแรงบันดาลใจอยากให้ทุกคนเห็นว่าเขาไม่ท้อแล้วเขาสู้ แล้วพี่ก็อยากให้ คนรักสมัยใหม่อ่ะคิดให้เหมือนกันก็คือว่า เวลามันตกมันล้มอ่ะแล้วอยู่เคียงข้างกันเวลามีความสุขก็ต้องย้อนกลับไปคิดว่าไอ้ช่วงที่เราทุกข์อ่ะ มันขนาดไหน แล้วก็ ความรักที่ฉาบฉวยอ่ะพี่ว่ามันอยู่ไม่แน่นไงคะ ดังนั้นถ้าเกิดแบบหลายๆคนเห็นพี่กับพี่เมฆเป็นตัวอย่างพี่ก็อยากจะบอกว่า มันคุ้มเพราะมันเป็นความสุขทางใจแล้วมันส่งต่อไปถึงลูกด้วยลูกก็รับรู้ ค่ะ
พี่เอ๋คะเห็นรบกวนนิดนึงสอบถามเรื่องความรู้สึกของคุณแม่นิดนึงค่ะว่าพี่เมฆเนี่ยพูดเสมอว่าแม่อยู่เคียงข้างเสมอ ในวันที่ก่อนพี่เมฆไปเนี่ยพี่เมฆได้มีการสั่งสอนคุณแม่หรือได้มีการพูดอะไรกับคุณแม่ไหมคะพี่ตอนนี้สภาพจิตใจของคุณแม่
จริงๆวันที่คุณแม่กลับไปอ่ะ ไม่กี่วันพี่เมฆก็แบบ มีอาการช็อกเนาะ แล้วก็จริงๆอ่ะ คุณแม่พี่เมฆอะจองตั๋วเครื่องบินคืนนี้ มาอยู่แล้วเพราะว่าเขาตั้งใจว่าวันคอนเสิร์ตเขาจะอยู่เป็นเพื่อนพี่เมฆ แต่คือเมื่อคืนมันปุบปับเขาก็เลยตีรถกันมาจากกระบี่ก่อนเลยอะค่ะ แต่จริงๆพี่เมฆไม่ได้ฝากฝังพบพี่ก็คงคิดว่าเขาก็คงไม่ได้คิดไปถึงขั้นนั้นน่ะ
ขอถามถึงน้องๆได้บอกอะไรกับน้องๆลูก
ค่ะ หมายถึงว่าพี่เมฆเหรอคะ
พี่เอ๋จะบอกอะไรกับลูก
พี่เอ๋บอก ว่า
อ๋อ ก็ พี่จะเป็นทั้งพ่อกับแม่ให้เขาอะค่ะไม่ต้องกลัวในเรื่องการศึกษาก็ดีในเรื่องชีวิตพี่จะทำเต็มที่เหมือนสมัยที่พี่เมฆอยู่ พี่จะทำให้มากกว่าเดิม พี่จะทำให้มากกว่าเดิมแล้วก็จะเป็นทั้งพ่อกับแม่ให้เขาดังนั้นพี่อยากให้เขาเข้มแข็ง เพราะว่าสิ่งที่พ่อเขาปูไว้อะพี่เชื่อว่า เขาเห็นแล้วก็ เขาจะเข้าใจครอบครัว
น้องมีถาม
ค่ะ
กับคุณพ่อไหม
เมื่อเช้าอ่ะก็ถามแต่เขาก็คงพอรู้แล้วเพราะว่าเขาเห็นพ่อเขาอาการ ทรุดลงน้องมาร์คก็จะถามว่า ทำไมป๊าอาการแย่ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็บอกว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันจนพอมา พี่เมฆเสีย พี่ก็บอกกับเขาเขาก็ อึ้งไปแป๊บหนึ่งแต่เขาก็เสียใจแหละพี่ก็รู้ว่าเขาก็เสียใจ เขาก็ไม่กินเลยนะ น้องมาร์กอะตั้งแต่ เมื่อเช้าปกติเขาจะเป็นคนแบบทานเยอะนะเขาก็ไม่กินจนถึงตอนนี้เขาก็พยายามเข้มแข็งแหละ เพราะเขารู้ว่าเขาเป็นแบบ หลักแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างพี่สาวนะคะที่
น้องแมมใช่ไหมคะ น้องแมมอ่ะเขาดูแลพี่เมฆตั้งแต่พี่เมฆป่วยปีแรกเลยคอยเช็ดแผลคอยอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเขาจะเรียนรู้เขาจะรู้จากการดูแลแล้วเขาก็บอกพ่อเขาเสมอว่าเขาอยากเป็นนักแสดงพ่อเขาก็จะบอกเดี๋ยวป้าหายแล้วป้าสอนอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะพูดคุยกันตลอดเวลาค่ะดังนั้น น้องแมมเขาก็มีความเป็นผู้ใหญ่ เขาก็เลยจะเข้าใจแต่ว่าเด็กมันมีความเสียใจอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเขาเห็นแล้วเขาโตแล้วเขารู้แล้วอะค่ะ
แต่คือรู้นะคะวันนี้พี่เอก ก็พร้อมที่จะแข็งแรง ไหวไหมคะพี่
จริงๆเอาตรงๆพี่ไหวเป็นช่วงๆอ่ะ พอพี่คิดถึงเรื่องที่แบบ พอพี่คิดถึงพี่เมฆอ่ะ พี่ก็ไม่ไหว แต่พอพี่มองไปที่ครอบครัวมันก็ต้องไหวไง จริงๆพี่ไม่ได้เก่งเลยนะพี่ไม่ได้เก่งพี่อยากจะปล่อยโฮพี่อยากจะแบบ อยากจะกอดศพเขาไว้ อยากจะอยู่ข้างๆตลอดเวลา แต่พี่รู้ว่ามันจะยิ่งทำให้คน รอบตัวเขาพี่น้องเขา แม่เขา ลูกๆมีความเครียด รวมไปถึงพ่อแม่พี่ ที่เขาก็กลัวว่า เพราะว่า5 ปีที่เขาป่วยพี่ไม่เคยห่างเขาเลย พ่อแม่พี่เขาก็จะกลัวพี่จะแบบ จะไปตามเขาอะไรเงี้ย แต่ว่าบอกตรงนี้เลยป้ามาไม่ต้องกลัวเอ๋ไม่ไปตามพี่เมฆหรอก เพราะเอ๋มีหน้าที่ที่ต้องดูแลลูกอยู่เอ๋จะ ดันลูกให้ไปดีที่สุด ค่ะ
เราจะช่วยสานฝันน้องยังไงบ้างคะกับการที่จะเข้าสู่วงการตามความฝันของเขาอะ
น้องมาร์คมีเรียนร้องเพลงกับ พี่เก่งทัชยะอยู่แล้วอะค่ะแกเรียนกับพี่เก่งอยู่แล้วแล้วก็ พยายาม ไปคอนเสิร์ตการกุศลบ้างอะไรบ้างคือพี่เก่งเขาก็จะมี plan ของเขาอยู่แล้วแล้วก็วันที่26นี้น้องมาร์คก็จะร่วมร้องเพลงด้วย ค่ะส่วนของน้องแมมเนี่ยเขาอยากเรียนการแสดงพี่ก็ว่า พี่จะหาที่เรียนการแสดงที่ดีๆแล้วก็เหมาะกับน้องแมมน้องเมิร์ดอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็จะให้เขาเรียนการแสดงค่ะ
ค่ะ เพิ่มเติมไหมคะ เอาอะไรไหมคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวนะ
อายุพี่เมฆจริงๆคือ
สี่
50
53
53
พี่เมฆเกิด13อีก3เดือนจะครบ54
เกิด13ก็53
ตอนนี้53จะ53ปี9เดือน
พี่เอกให้ใช้53หรือ54
อะไรนะคะ
พี่เอกอยากให้ใช้53หรือ54พี่เอกใช้อายุพี่เมฆเท่าไหร่
พี่เหรอ
54หรือ55หรือ 53
ไม่ใช่ 53
53เลย
อ๋อ
มองที่มองนะ
3 ปี 9 เดือน
50
53 ปี 9 เดือนจริงๆอ่ะคือปีนี้พี่ก็นับเป็น54เพราะเขากับพี่ห่างกัน10 ปีไงพี่44พี่ก็นับว่าเขา54อย่างเงี้ย
งั้นใช้เป็น54 54นะ
พี่เอกจ๋ากล้องนี้ค่ะ